ให้แม่นำหน้าไปก่อน
อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าช่อง
อันนี้คือเสร็จแล้วแมันบ่
อืม
ช่องเบียดสาว ช่องเบียดสาวไปะบ๊อบ
แม่แม่นำหน้าไปก่อน
ช่องเบียร์สาว
มาให้แม่น้ำหน้าก่อนนี่
มีแต่เบียดคนแก่
เบียดหมาไหมล่ะ
ฮะ
เบียดหมาไหม
เวียดนามอะไรอีกอะ
เบียดหมา
หมาโป๊ปอะเหรอ
มันมีอ่ะทีนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้
เพิ่งเที่ยงยี่สิบเจ็ดเอง
อืม
ไปเดี๋ยวได้กลับบ้านกันจะได้ไปนอนให้หายยาก ขาลากแล้ว โอ้ยสวยอะ
อะไรเขาไปนั่งตรงนี้ไหมให้แม่ถ่ายรูปให้ไหม
ไม่
นี่ลูก ตรงเนี้ยสวยนะ นี่เห็นฝั่งลาวด้วย
มา มาหนูกลัวหัวสัก
นี่นั่งตรงนี้อะ
นี่นั่งตรงนี้
นึกว่าหัวสัก
เป็นไงหัวสะ
มาต่อ
นี่นั่งตรงนี้แล้วให้แม่ถ่ายรูปให้แล้ว
หัวทิ่ม
มา
เอาตรงนั้นแหละ
ให้ถ่ายรูปให้อ่าอ่าเหนื่อยไหมฮัม
อืม
ฝั่งลาว
หันมองหน้ากล้องเฮ้ยเฮ้ยไปเดิน
ที่ได้พูดนะไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนช่องลมเลยอะที่ทำให้หน้าผาเนี่ย
ป๊อปป๊อปทางนี้ครับนี่ขึ้นข้างบน
เดินขึ้นข้างบนโลก
เออ
ไม่ใช่ไปทางนู้นทางนู้นไปไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผาอเล็กซานเดอร์ มันมีกี่กลุ่มนี่ อ๋อ กลุ่มสี่กลุ่ม
ฮอดถึงสี่ยังนี่ฮอดถึงสี่เลย
เขาเพิ่งถึงกลุ่มสามเลยเนาะ
แมนกูสีมีซอยไปอีก
เนี่ยป้ายอะไรเนี่ย
อ๋อ
ก่อนศาลารับเสด็จอยู่ตรงไหน
ร้อยเมตร
นี่มันแยกกัน
กลุ่มสี่ร้อยเมตร
ไปทางไหน
นี่ไง
นี่ขึ้นข้างบนนี่
เราก็ขึ้นไปอยู่ในโลก
เรา
แล้วก็ขึ้นข้างบนนี่
ครับครับ เราคือผู้พิชิตผาแต้ม
ชัดก็เขากระโดงอีก
เออ
แล้วก็ขึ้นข้างบนอีกแม่
ครับ ตอนนี้ก็รอแม่ด้วย
ดอกเกยใหม่ป้ายเอาเห็นดูละ
เราก็เลือกตรงที่มันต่ำๆสิลูกเออ
แล้วก็ขึ้นอีกแม่
ครับ
ตรงไหนที่มันก้าวต่ำๆอ่ะ
ไปจะถึงแล้ว
เดี๋ยว
นี่ไงโป๊บเอ้ยโป๊บดูเนี่ยเห็นไหมก้าวเนี้ยก้าวสั้นๆเนี่ยก้าวสั้น
ตอนนี้ขาล่างแล้วครับท่าน
ไปจะถึงแล้ว
เดี๋ยว ตอนนี้หมดแรงแล้ว
ไปจะถึงแล้วนี่ไง ยังขอแค่นี้เอง
เราก็หยุดนั่งพักผ่อนก่อนได้ไหม
มาเร็ว
โอ้หัวใจเต้นเร็ว
ยังไม่ถึง
เปียกเฮ้ย
ไม่เห็นจุดซีดิ
ฮะ ต้องไปเจอสารารับเสด็จก่อน ไปเจอสารารับเสด็จเสร็จแล้วรับเสด็จพระเทพอ่ะ
โป๊ปแม่หายใจดังแล้ว
เราจะไม่นั่งถ่ายรูปก่อนเหรอ ไม่มีใครตามเรามาจริงๆนะ
ไม่มี
ป้าโถเดี๋ยวอย่าเพิ่งเหนื่อยมาก.